<laughs>
<laughs>
Did you see my butt?
ติดเกมคักเดี๋ยวนี้ <laughs> มีหอดเป่า <laughs> เร็วๆลูกเวลามันสิเบิดน่ะ
I can't. Can you try? Can you try? Can you try?
ไปเฮ็ดเอา แม่บ่เฮ็ด หนูอยากลองหนูก็เฮ็ดไป เป่าลงไปนั่ง ระวังลูกอมมันเหี่ยออกมาจากปากนั่นน่ะนะเหลือเหลืออีกสองดาวนะลูก ดาวสองดวง ขึ้นไปทางเทิงเป่า ระวังเด้อนั่นอย่า <laughs>
Now can you do it? <laughs> Please do it. Please do it.
ไปทางใดล่ะ
ทางนั้นข้างบนนั้น Yep. Down there. Go down.
หนูรู้แล้วหนูว่าทำไมไม่มาทำล่ะ
Okay. Why did I do it?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใกล้ได้แล้ว
Go.
ไม่ใช่
Way over there. Go there. <laughs> I see your butt.
อย่ามาทายดากข่อยเด้เย้
Mike, now say
บ๊ายบาย
bye bye.
And what?
Comment below, red below, and bye.
If you like.
That's like, comment below, and click the red button.